นี่คือเคล็ดลับในการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่เจอกับคุณในครั้งแรกครับ การสร้างความประทับใจแรกพบกับลูกค้าเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าคุณมีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับ ลูกค้าเขาจะจดจำคุณในแบบที่เขาเจอคุณครั้งแรกครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ สอง ขั้นตอนในการสร้างความประทับใจแรกพบที่ดีกับการเจอลูกค้าครั้งแรกครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เสื้อผ้าหน้าผมครับ เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยคือสิ่งเดียวที่เขาจะเห็นคุณครั้งแรกครับ เห็นคุณตั้งแต่ก่อนที่คุณจะเอ่ยปากพูดอะไรด้วยซ้ำครับ เพราะฉะนั้นความประทับใจแรกพบเนี่ยต้องเสนอออกมาในรูปแบบของเสื้อผ้าหน้าผมตั้งแต่ครั้งแรกครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีการแต่งตัวที่จะประสบความสำเร็จครับ คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะต้องมีการแต่งตัวแบบไหน ใส่สูทแบบไหน เสื้อเชิ้ตแบบไหน ใส่ชุดทำงานแบบไหนครับ ซึ่งอันเนี้ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งหากคุณไม่มั่นใจเนี่ยคุณสามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ อย่างผมเนี่ยเวลาตัดสูทมาเนี่ยนะครับ ผมจะไปหาร้านสูทดีๆ แล้วก็มาปรึกษาเขาครับว่าผมใส่สูทนะ ผมต้องการทำงานแบบนี้ ผมเป็นวิทยากร ผมมาถ่ายคลิป ผมรูปร่างแบบนี้นะครับ ผมบุคลิกแบบนี้ครับ ผมควรจะใส่สูทแบบไหน สีอะไรครับ แล้วข้างในเสื้อเชิ้ตสีอะไรไทแบบไหนครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดเป็นร้านสูทที่ดี แล้วมีความเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เขาจะแนะนำวิธีการแต่งตัววิธีการใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับคุณได้ครับ และขั้นตอนที่สองครับ คือประโยคแรกคำพูดแรกที่คุณพูดกับลูกค้าครับประโยคแรกคำพูดแรกที่คุณพูดกับลูกค้าเนี่ยมันเป็นการโชว์ว่าคุณมีความฉลาดแค่ไหนครับ เพราะฉะนั้นครับคุณอย่ายืดเยื้อครับต่อความยาวสาวความยืดครับ ลูกค้าสมัยนี้มีเวลาน้อยครับ เพราะฉะนั้นประโยคแรกๆที่คุณพูดเนี่ยให้คุณพูดประโยคฮุกพูดประโยคใจความสำคัญออกมาเลยครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าวันนี้คุณพี่ครับขอบคุณสำหรับเวลานะครับ จุดแตกต่างของสินค้าเรากับสินค้ารายอื่นครับ ก็คือมีอย่างนี้ครับพี่ หนึ่ง สอง สาม ครับ เพราะว่าผมเห็นว่าพี่อาจจะเคยใช้สินค้ารายอื่นอยู่แล้ว ผมมาสรุปให้พี่ฟังเลยครับว่าที่ลูกค้ารายอื่นรีวิวสินค้าเราเนี่ยเขาชอบเราเขาซื้อซ้ำเราเพราะว่าอะไรครับ อันนี้จะทำเป็นจุดให้คุณพี่สามารถตัดสินใจได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องไปยืดยาวว่าบริษัทเรามีความเป็นมายังไง เราทำธุรกิจมานานแค่ไหนแล้ว หรืออะไรเงี้ยเรามีสินค้ากี่แบบ แต่เราศึกษามาก่อนเลยว่าลูกค้าสนใจสินค้าแบบไหนเรามานะแล้วเรารู้มาเลยว่าลูกค้าเคยใช้สินค้าอะไรมาก่อน แล้วพอมาถึงเนี่ยเราฮุกลูกค้าด้วยประโยคที่ว่าเราเปรียบเทียบความแตกต่างของเราให้กับลูกค้ารายอื่นฟังเลย แล้วก็ถามความประทับใจของเขาเนี่ยมีความประทับใจชอบอะไรกับรายอื่น แล้วเขาจะชอบอะไรกับเราบ้าง แล้วจุดอะไรของเราที่แตกต่างจากคู่แข่งตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นประโยคแรกๆนะครับที่สรุปใจความสำคัญแล้วก็ฮุกให้ลูกค้าเห็นถึงประโยชน์ของสินค้าเรา ตรงนี้มันจะเป็นการโชว์ความฉลาดของเราให้ลูกค้าเห็นครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ สอง ขั้นตอนครับในการสร้างความประทับใจแรกพบกับลูกค้าครับ อย่าลืมนะครับ คุณมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในการสร้างความประทับใจกับลูกค้าครับ อย่าทำมันพังครับ แต่ทำให้มัน perfect ทำให้มันดีที่สุดครับ ตอนนี้ผมถามคุณครับว่า คุณมีการเตรียมตัวที่จะไปเจอลูกค้าครั้งหน้าหรือยังครับ ที่จะสร้างความประทับใจแรกพบครับ ตอบผมมาในคอมเมนต์หน่อยครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ และทุกวันเราจะมีคลิปเดียวนี้ส่งตรงถึงคุณครับ